แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่ายังได้ลุ้นกันสนุกได้สู้แบบยาวๆนะครับลิเวอร์พูลเองนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าก็เจอทีเด็ดของนิวคาสเซิลเข้าไปนะครับเสมอกับนิวคาสเซิลไป3-3ครับเชลซีเองเมื่อวานนี้โชว์ฟอร์มสุดยอดครับถล่มชนะเซาท์แฮมป์ตันไป5-1ครับอาร์เซนอลครับก็มีลูกเตะมุมที่เฉียบขาดเหลือเกินนะครับเป็นทีเด็ดเอาชนะแมนยูไป2-0ครับและเมื่อวานนี้นะครับขอแสดงความยินดีกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าด้วยนะครับดูครับหน้าตาของเป๊ปหลังจากที่กลับมาชนะได้อีกครั้งหนึ่งครับไม่ชนะใครมา7เกมติดต่อกันแต่ว่าเมื่อคืนกลับมาชนะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่เลยครับคือ4ทีมครับ4โฉมหน้าของทีมลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็อันดับ top 4ครับผมว่าก็คงจะเป็น4ทีมนี้เลยครับเล่นมา14เกมก็คงจะไม่หลุดจาก4ทีมนี้นะครับเพราะว่ามาตรฐานของ4ทีมนี้นะครับหากเปรียบเทียบเล่นมา14เกมตอนนี้ก็ถือว่ายกระดับชัดเจนนะหมายถึงว่าก็เป็น1ใน4ทีมที่อยู่ในกลุ่มหัวตารางเป็นทีมลุ้นแชมป์นะครับส่วนที่เหลือก็ต้องยอมรับนะว่ามาตรฐานหลายๆทีมก็ยังไม่ใกล้เคียง4ทีมนี้นะครับ เริ่มที่ทีมอย่างลิเวอร์พูลก่อนละกันนะครับแน่นอนครับลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้เปิดฉากการเล่นได้อย่างสวยงามครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับแต่เมื่อวานนี้ครับการเสมอกับนิวคาสเซิลถือเป็นเรื่องที่แย่ไหม สำหรับผมก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องที่แย่นะเพราะถ้าเกิดย้อนกลับไปครับลิเวอร์พูล17 เกมหลังสุดใช่ไหมรวมเกมเมื่อคืนนี้ด้วยชนะไป15เสมอไป2เกมเป็นผลการแข่งขันที่มันไม่ได้แย่เลยนะครับและเมื่อวานนี้ครับใช่ว่าลิเวอร์พูลจะเล่นไม่ดีนะลิเวอร์พูลก็ดีมากๆแล้ว ในรูปแบบของลิเวอร์พูลนะครับก็กำลังจะเป็นผู้ชนะนะครับแต่ก็เสียดายเลยครับที่ไม่สามารถดีได้จนครบ90 นาทีเพราะว่านิวคาสเซิลเมื่อวานนี้ก็มีทีเด็ดเหมือนกันนะครับในช่วงท้ายเกมครับสุดท้ายก็ตามตีเสมอลิเวอร์พูลได้สำเร็จ ส่วนหนึ่งก็ต้องให้เครดิตกับทางเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลด้วยนะครับเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คพวกเขาก็สู้อย่างเต็มที่เลยครับแล้วก็เป็นวันที่นิวคาสเซิลก็ถือว่าทำได้ดีมากๆครับก็สามารถเสมอกับลิเวอร์พูลแบ่ง1แต้มไปก็ต้องขอบคุณนิวคาสเซิลด้วยครับเมื่อวานนี้ก็ทำให้การแข่งขันในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มันสนุกมากขึ้นทำให้ลิเวอร์พูลสะดุดนะครับมันก็อาจจะไม่ต้องจบเร็วนะผมก็ไม่อยากดูแบบการแข่งขันที่มันจบแบบเร็วอยากให้แบบมันได้ลุ้นแชมป์กันจนถึงปลายฤดูกาลให้ลุ้นแชมป์กันถึงเกมนัดสุดท้ายอะไรเงี้ยแล้วก็ไปตัดกันในนัดสุดท้ายมันชอบความซาดิสนะฮะ อ่ะพูดถึงลิเวอร์พูลเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเสมอก็ไม่ได้แย่หรอกครับเสมอนอกบ้านด้วยแล้วนิวคาสเซิลก็เล่นดีก็ต้องให้เครดิตกับนิวคาสเซิลนะครับ ส่วนที่เหลือทีมอย่างเชลซีครับทีมรองจ่าฝูงณเวลานี้ครับปีนี้ครับสิ่งที่เชลซีโดดเด่นมากๆนั่นก็คือเกมรุกจากที่เมื่อปีก่อนนะครับเกมรุกก็ยังดูสับสนยังดูมึนๆงงๆครับกับแผนการเล่นแต่ปีนี้การเข้ามานะครับของเอนโซมาเรสกานะครับหลายๆคนก็อาจจะปรามาสนะว่าเฮ้ยโอ้โหจะรับงานเชลซีไหวหรือเปล่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้คุมเลสเตอร์มาแล้วก็ข้ามขั้นนะครับมาคุมทีมอย่างเชลซีแต่กลายเป็นว่าเอนโซมาเรสกานะครับติดตั้งระบบการเล่นผู้เล่นก็เข้าขารู้ระบบวิธีการเล่นเป็นอย่างดีละแล้วมันทำให้เกมรุกนะครับ ไหลลื่นมากๆเมื่อวานนี้นะครับเกมรุก5คนนี่ถือว่ายิงกันหมดเลยนะ โคพาวเมอร์นะครับมาดูเอเก้ มีเอ็นคุนคูอะไรพวกนี้ครับจารอนซานโชยังยิงได้ครับคิดดูนะความมั่นใจในเกมรุกก็ตอนนี้ถือว่าเชลซีก็กลับมา ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับในการเล่นเกมรุกครับเป็นทีเด็ดสำคัญเลยนะของทางเชลซีในฤดูกาลนี้ครับมีเกมรุกที่ถือว่าโอเคนะครับมีความหลากหลายนะแล้วก็ได้ลุ้นแชมป์เต็มตัวแล้วครับฤดูกาลนี้สำหรับเชลซีนะครับเพราะว่าขุมกำลังก็ถือว่าใหญ่สำหรับเชลซีนะครับผู้เล่นก็มีให้เลือกใช้งานมากมายครับถือว่าเป็นทีมที่น่าสนใจอีกหนึ่งทีมในฤดูกาลนี้ครับ ข้ามมาที่ทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับแน่นอนครับหลังจากการกลับมาของมาร์ตินโอเดการ์ดเกมรุกของอาร์เซนอลดูไหลลื่นดูเนียนตาทุกอย่างมันดีไปหมดครับพอโอเดการ์ดกลับมาบูโกโยซาก้าก็กลับเข้าสู่ฟอร์มเทพ และอีกหลายต่อหลายคนนะครับแดนกลางก็ยังคงแข็งแกร่งมี ดีแคลนไรท์เมื่อวานนี้เกมเจอแมนยูก็ส่งโทมัสปาเตลงมาโอ้โหแน่นโป๊กเลยครับเกมแดนกลางของอาร์เซนอลนะครับเกมรับก็ยอดเยี่ยมนะครับจูเลียนทิมเบอร์ก็ทำประตูได้วิลเลียมสลีบากาเบรียลมาการเยสอะไรพวกนี้ครับ และที่สำคัญทีเด็ดครับลูกเตะมุมของอาร์เซนอลตอนนี้ครับเหมือนได้จุดโทษนะครับ โหดมากลูกเตะมุมของอาร์เซนอลนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมหนึ่งที่ได้ลุ้นแชมป์ยาวๆครับลูกทีมของมิเกล อาร์เตต้านะครับก็ตอนนี้ทั้งเชลซีและอาร์เซนอลตามหลังลิเวอร์พูลแค่7แต้มเท่านั้นนะครับแค่7แต้มถือว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับมันก็ถือว่ามันไม่ไกลหรอกครับ7แต้มมันยังพอได้ลุ้นกันนะครับ ส่วนทีมที่ได้ลุ้นอีกหนึ่งทีมครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ครับถึงแม้ว่ามีช่วงที่สะดุดไปนะครับไม่ชนะใคร ทุกรายการ7เกมติดต่อกันนะครับเป๊ปถึงขั้นต้องข่วนหน้าตัวเองครับข่วนหัวตัวเองแต่เมื่อวานนี้ก็กลับมาได้แล้วนะครับก็ชนะฟอเรสต์ไป 3-0 แล้วก็ดูสีหน้าครับดูทุกอย่างมันปลดปล่อย คือทีมอย่างแมนซิตี้ครับ ฤดูกาลนี้มันมีปัญหาจริงครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บไม่มีโรดรี้มันส่งผลเยอะนะครับแต่ทีมอย่างแมนซิตี้ก็จะมองข้ามไม่ได้เพราะว่าทีมทีมนี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเคยพิสูจน์มาหลายฤดูกาลแล้วนะครับถ้าให้ชนะใครสัก10เกมติดต่อกัน15เกมติดต่อกันครับคือมันไม่ใช่สิ่งที่แมนซิตี้ทำไม่ได้นะครับต่อให้เป็นผู้เล่นชุดไหนก็ตามนะครับคือถ้ามันจูนกันติดและมีกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาคุมทีมอยู่ครับยังไงมันก็ ทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่ายังตัดแมนซิตี้ออกจากการลุ้นแชมป์ไม่ได้ครับเพราะตอนนี้แต้มตามหลังลิเวอร์พูล9แต้มครับก็ถือว่าสถานการณ์การลุ้นแชมป์ในตอนนี้ยังสนุกอยู่นะครับหลังจากผ่านมา14เกมก็ลิเวอร์พูลยังไม่แบเบอร์นะครับแล้วก็เนี่ย3ตัวแปรสำคัญอีก3ทีมตอนนี้ก็ถือว่าก็กลับมาอยู่ในร่องในรอยอีกครั้งหนึ่งครับสู้สนุกครับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับผมก็เชื่อว่าก็ยังจะไม่จบง่ายๆถึงแม้ว่าตอนนี้ อันดับ 1 กับอันดับ 2 อันดับ 3 นะครับจะห่างกันอยู่ 7 แต้มด้วยกัน แต่ก็ได้ลุ้นกันอีกยาวๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่การันตีได้นะครับคิดว่าไม่น่าจะผิดพลาดจากนี้นะครับ top 4 ครับทีมอื่นต้องทำใจนะ top 4 ตอนนี้ก็น่าจะการันตีแล้วนะครับน่าจะมี 4 ทีมนี้ครับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเชลซีแมนซิตี้ผมว่าไม่น่าจะหลุดจาก 4 ทีมนี้ครับเพราะว่ามาตรฐานโดยรวมนะครับก็ยังคงห่างกับทีมอื่นอยู่พอสมควรนะครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับคิดว่าลิเวอร์พูลจะยังคงคว้าแชมป์แบบแบเบอร์ไหมหรือคิดว่าปีนี้อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ก็ได้ครับอาจจะเป็นเชลซีอาจจะเป็นอาร์เซนอลหรือ แมนซิตี้ยังคงร้อนแรงกลับมาในช่วงท้ายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก5 ปีติดต่อกันคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับดูจากการลุ้นแชมป์ที่ผ่านมาครับคิดว่าฤดูกาลนี้ใครจะคว้าแชมป์ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนไว้เหมือนเดิมครับหากใครต้องการน้ำมันเพื่อสุขภาพนะครับไปรับประทานกันนะครับนี่ครับไปใช้ทอดนะครับน้ำมันเพื่อสุขภาพอย่างเอเมอรัลครับรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันนะครับไปลองใช้กันดูนะครับมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างแน่นอนครับฝากด้วยแล้วกันนะครับน้ำมันเอเมอรัลครับ